สวัสดีครับผมนะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับแบบ test สเปคคุณคิว หายไปนานเหลือเกินครับเขาเรียกว่า
กลับมากลับมา
test ข้ามค่าย
ครับผม
นะ ราคาแรมก็สูงขึ้น ดังนั้นวันนี้ครับ key point ของเราวันนี้ Core Ultra 5 225F เป็นครั้งแรกที่จับกับ
มา
versus ได้เลยแล้วก็รวมถึงพวกแบบการ์ดจอให้เป็นแบบ
ใช่
make sense กันด้วย
ครับผม
นะครับ DDR5 ทั้งคู่ ดังนั้นวันนี้ไม่ได้มีข้อแตกต่างอะไรนะครับ
อืม
วันนี้ครับ Core Ultra 5 225F วันนี้
นี่ตัวนี้
10 core 10 thread Quanta ว่ะ
ใช่แล้ว
วันนี้มาเจอกับ
อา
AMD Ryzen 5 7500F หรือเรียกว่าตัวบั๊กแห่งวงการ
นี่ เฮ้ย ครับผม นะครับ
6 core 12 thread Turbo 5 gig แล้วบนการ์ดจอที่เป็นแบบ
อืม
500 Ti ครับ
สมน้ำสมเนื้อนะ
ใช่
นะครับ
VRAM 16 เหมาลงทั้ง Full HD แล้วก็ 2K ด้วยบอร์ดของใครของมันครับ
ใช่ อืม
บอร์ดถ้าเป็นบอร์ดUltra 5 ก็
Intel
225F เป็นหลักประมาณนี้
อืม
H ปกติ
H ปกติ
H ก็คู่กับ A 620ไง
อ๋อ tier เดียวกันเนาะ
เห็นปะ tier เดียวกัน
นะครับ
A 620 for AMD
อืม
H 810 for อะไร Intel
Intel นั่นเองนะครับ
tier เดียวกันนะครับ บนแรมพื้นฐานก็คือ
อา
32 gig เหมือนเดิม
ครับ ครับผม
32 gig DDR5 5,600 ครับ
จะซื้อรีบซื้อนะครับ
ใช่ แล้วก็ sink ลงวันนี้ทั้งคู่เลยใช่ไหม
<laughs> โอเค สิงห์ลมทั้งคู่เหมือนกันเลย
ทั้งคู่เหมือนกัน
นะครับ
OCYPUS Delta A40 BK Dual Fan ก็1,000กว่าบาทนะครับ
อืม เย็น
เป็นโลโก้เป็น iHAVECPU Official Collab กับ OCYPUS ครับแล้วก็
ครับ
Power Supply ตัวเดียวกัน
เดียวกันเลย
650 วัตต์ 80 plus bronze จาก MSP HV Pro พออยู่แล้วนะครับพออยู่แล้ว
เพียงพอ ครับผม เพียงพอเพียงพอ
แล้วก็ Storage วันนี้ 500 กิกใช่ป่ะ
อืมใช่
500 กิก โอเค
วันนี้
ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเลือก AMD
อืม
ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ เลือก AMD 7500F
ครับผม
sink ลม OCYPUS X I have บอร์ด A620
ปึ๊บ
การ์ดจอ 500 16 กิก
ครับผม
ใช่ป่ะ แรม 32 โอ้โห เพิ่ม Storage เถอะ
เออ
อันนี้เพิ่มนิดนึง
เออ เป็นเทหนึ่งก็ได้นะครับ
เป็นเทนึงก็ได้ Power Supply 650 วัตต์
อืม อา
สายตรง Direct Cable
ครับ
ราคานี้ว่ะ
34,000
34,000 อันนี้รับเองทุกสาขานะ
อืม ครับผม นะ
รับเองทั้ง 17 สาขาของ iHAVECPU แต่ถ้าคุณเลือกบอกพี่เปาครับ
ราคา
ผมไม่ชอบ AMD ใครไม่ดี AMD เนี่ย
อืม
ผมจะได้ Intel ค่ายฟ้าเนี่ยผมจะเอา
และ Ultra
Ultra ได้ไหมได้พร้อมก็เปลี่ยนบอร์ด
ครับผม อา
แค่นั้นปุ๊บขึ้นมา ราคาชิบหายราคา
อืม
34990 แสดงว่าวันนี้ราคาทั้งเครื่องเนี่ย
ครับผม
7500F ถูกกว่า 500 บาท
มา
1 2 3ปึ๊บ
อืม
โอ้โหเฮียแพ้
<laughs> อันนี้ เดี๋ยวนะ อะไรซูมเท่าๆกันก่อน
อุ้ย ถ้านับเฉพาะ CPU Z Multi Score
นี่ครับ โอ้โฮ
โอ้โห Ultra 5 ชนะแบบ ถ้าเป็นบอลก็ประมาณ
มีนัยยะ
2-0 นะสกอร์ต่อไป
อะไรแถม Cinebench เนาะ
Cinebench R23 อันเนี้ยมันจะแปลผลตรงด้านของการทำงานละ
คะแนนเนี่ยเอาไว้อ้างอิงได้ในการทำงานได้
ห่างตามนั้นเลยครับตามที่ผม test เลยครับ ไม่ได้น่าแปลกใจอะไร แต่การเล่นเกมอันนี้ผมไม่แน่ใจ
ใช่ๆ โอ้ เอาเสร็จก่อนด้วยนะครับ
โอ้โห
อา
เอาชิบหายแล้วกูแพ้หมดเลยปะเนี่ย เฮ้ย เอาดี
<laughs> เอามาก่อนเลย 15,000 ก่อนเลยครับ นี่นะครับ
AMD 13,340 แต่ซีเป็น R23 ครับ
ครับ Intel นี่ 15,000
15,800
วีเล่
แรมที่ I have ยังราคาเดิมหรือขึ้นเยอะเหมือนที่อื่นครับ ขึ้นดีครับ มันก็ขึ้นตามปกติอยู่แล้ว
ใช่
อ่ะต่อไป V-Ray
ใช้ CPU นะ
แต่จังหวะนี้ใครไม่ดีต้อง
ตามนี้
Intel ดีหรือเปล่าครับคุณคิวฮะ
ทำงานก็
ขายทั้งคู่ไง
จะทำงานก็ต้องให้เขาหรือเปล่านะครับ
ทำงานก็ไม่แน่นะ
เสร็จละ1 นาที
โอ้โห 16,000 กับ 14,500 แล้วจะไปสู้ยังไงทีนี้นี่
benchmark ครับต่อเลย
ต่อไป Blender Benchmark ครับ
ความจริงก็คือความจริง
ความจริงก็คือความจริงให้ผมพูดยังไงเนี่ย
โอเค
เฮ้ย
เดี๋ยวรอดูแป๊บนึง Blender benchmark นะBlender เสร็จแล้วพอดี
Blender แต่ยังไงต่อครับ โอ้โห
102
8502 60 69 45 47
60 69ชนะหมดเลยครับ Intel ชนะหมดเลยครับนะครับ
วิดีโอครับ Full HD ครับ Extreme ครับ
โอ้ยดีพลังดิบframe rate พอกันนะแต่พอเล่นเกมแล้วก็มองยากแล้วนะครับ
มองยากแล้ว
พอมันไม่มีคะแนนเนี่ยนะครับ มันพอๆกันแหละ
พอๆกันป่ะ
มันใช่มันจะแกว่งแกว่งแกว่งอย่างนี้แหละเห็นปะ
แต่ก็ safe safe ป่ะ
เนี่ย
อ่ะ Full HD เท่านี้ครับ
ครับ
1 2 3ปุ๊บ 2K ครับ
การนี้เล่น 2K ได้นะครับแล้วก็จะ test ไป
2K ได้ครับ ให้เป็นเห็นผลไง
2K
ปึ๊บเฟรม เครียดแพ้แล้วเนี่ย
โอ้ เฮ้ย
ยังไงครับคุณคิวครับ
ผมให้เท่ากันดีกว่าพอๆกันดีกว่า มันเนี่ยแต่ว่าดีโอ้ Intel ดูนำกว่าตลอดนะ
ว่ามันนิ่งกว่าวะ ไอ้ usage Intel เยอะกว่า
ใช่ครับ
อุณหภูมิ AMD ร้อนกว่า ชัดเจน Full HD Ultra ครับ
Full HD Ultra เดี๋ยวดูก่อนนะ Full HD Ultra หมด เลยพ
Full HD Ultra
ลังดิบนะครับ
ใช่ครับ เอาแล้วไงคุณคิวครับ
เฮ
เห้มือนจะ
ย โห มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะแยะนั่นสำหรับ frame rate นะครับแต่ว่า usage เนี่ยชัดเจนเลย
ใช่ครับ
Intel นี่เยอะนะกินไป70แล้ว
แรมไม่มีใครขายแยกอยู่ตรงนี้ของมันขาดตลาดโอ้โหเฮียทำไมมันดูว่า
Intel ดีกว่านิดหนึ่งนะ
7582ขายแยกก็โดน resale อยู่ดี
นี่ครับ
7783 7688 86 กันเพราะ
อุ้ย
2K ตายอย่างนี้เป็นเรื่องนะคุณคิวครับ
โอเคนี่ครับ มันจะห่างขึ้นป่ะ
เฮ้ยมึงเปลี่ยนเวลาอาจจะมีผลนิดนึงแล้วกัน
อ๋อโอเค
ผมให้เวลานี้เนี่ย
นะครับแต่ว่ามันนี้คุมไม่ได้จริงๆนะครับเวลาเนี่ย
อันนี้เวลาคุณไม่ได้เอา Valorant ก่อนผมขอค้าง
โอเค
2K แล้วกัน 2K low นะ
ชนะมั้ยเนี่ย
เฮ้ย เอา ผมว่า AMD ชนะ
ถือว่าชนะจะโอ้ยโอเค เอ็นชนะแล้วครับ
AMD ชนะครับ เกมนี้ของ AMD ฮะ
แต่สูงไหมสูงนะ สูงแล้วนะครับสูงแล้ว
สูงคู่ครับ ใช่ฮะดูดิ
โอ้300อันนี้
สูงคู่ แต่
นี่ครับ
วาโลต้องยกให้ AMD แต่ว่าพอยจริงๆนะถ้าคุณเล่น 2K นะคุณจะหาจอ 2K 500 Hz จริงๆหรอแพงมากนะ
แพงอยู่นะตอนนี้
แค่นี้ก็แรงกว่าแล้วเนาะ
นะครับ
เอาประมาณนี้
ครับผม
โอ้โห AMD แรงจริง
แรงจริงครับ 600 อ่ะ
มันแรงน่ากลัวจัดเลย
600อ่ะ
แรงจังวะ อ้าว ยังไงต่อคุณคิว
เดี๋ยวเราเดี๋ยว setting กันก่อนแล้ว
เอา Full HD ก่อนครับคุณคิว
Full HD ครับใช่
Full HD Ultimate ดิบป่ะ
มาทางดิบ อ๋อครับผมเดี๋ยวนะผม
เอ้ย
ยังไม่ถึงฝั่งฝัน
อิน AMD แพ้ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับโอ้แต่ชัดเจนเนาะนะครับ มัน
พี่วิ่งไปทางไหนเนี่ยพี่จะวิ่งทางไหนเนี่ย
เอาวิ่งตรงมาเลยครับจะได้ใกล้ขึ้น นี่ไงมาแล้ว
อ้าวฉากเดียวกันครับมุมเดียวกันครับควันเหมือนกันนะเฮ้ย same
อ้าว same แล้ว
เอา same ว่ะยังไงครับคุณคิวครับ ยังไงครับมันยังไงครับคุณคิว
โอ้ย Intel นิ่งว่ะอ่ะ
มันพูดยากว่ะ
Intel นะครับ
โอ้ย
เกมนี้
ยังไงครับ
อย่างน้อยก็เกือบ10เฟรมอยู่นะครับ
ไม่รู้ครับคุณคิวแปลว่านิ่งๆก็เด่งๆเท่ากันนะ5เฟรมนะ6เฟรมนะ
2K
โอ้โหวันนี้ครับคิวเอ้ยยำใหญ่สารพัด
โอ้ย
เอ้ยยายไม่อยากจะเสื้อเลยไม่อยากจะเสื้อเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยคิวเฮ้ยโอ้โหคิว
มัน
มันชัดไปว่ะ มันไม่ใช่ variant แล้วนะ
มันตลอดเวลานะครับ
แม่ โอ้โหเหี้ยกูอดออกกูทนไม่ไหว Where Winds Meet ดีกว่า
เอาเกมใหม่เกมใหม่
เกมใหม่เกมฟรีดีกว่า
นะครับ
เอาล็อก 2K
เอา 2K แล้วก็ปรับ Quality ครับ
เป็น Quality
ยังไม่สุดนะ
ไม่สุดแล้วกัน
ไม่มี Upscale frame rate นั้น
เฮ้ยเขาว่าเกมฟรีภาพมันสวยจังนึกถึงเกมกระบี่ผีเสื้อดาวตกอะนะ
เกมอะไรครับนะ
เล่นไม่เป็นนะดิผมอะ
อ๋อผมไม่เกิดไม่ทันนะดิ
โอ้วันนี้ครับ Where Winds Meet ครับ
ครับผม 87โอ้โหเดี๋ยวนะ
ผมมองว่ามันอาจจะเท่าๆกันนั่นแหละแต่ว่าเหมือนกับว่า ไม่รู้ว่ะอันนี้ผมให้แบบ same ๆแล้วกันนะ
same แต่อ๋อโหแสดงว่า
ต่อไปผมอยากได้ Battlefield 6 ครับ
เอามา
กราฟิกของ Full HD ไหม
พูดดีข้างล่าง
Overkill แบบสุดอยู่แล้วDL balance 4x อ่ะ
DL
2x พอเอา
2 ก่อนครับผม
2x ก่อนละโอเคโอ้โหคิว
แม่
same ก็ได้อะไม่รู้ว่ะ ดูเอง คือไม่รู้จะพูดยังไงครับผมพูดตรงๆนะอันนี้ 2x ถือว่าชัดเจนนะ
ครับ ชัดๆครับ 4x
ลองหน่อยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอยากดู 4x
Advanced โอเค
4x
multi frame gen 4x กันบ้าง
สูงทั้งคู่
ถ้ามัน300ผมว่า same ได้นะ
เฮ้ยมันช่างไม่เหอะ
ผม
มองไม่ต่างแล้ว
ว่า same เหอะนะครับ
เห็นว่าอันนี้ Full HD นะลองดูเฉย
ครับ
Full HD นะ
2K ข้างล่างนะครับ
2K 2x ป่ะ ไม่รู้
อันนี้ เท่ากันแล้วนะครับ
same ป่ะ
same
same
เห็นปะ การ์ดจอกินเท่ากัน
2K 2K 2x ใช่ป่ะเกี่ยวสุดท้ายครับ
ครับ
2K 4x หรือเปล่าครับ
2K 4x ชวบ
เฮ้ยนี่ยิงฟรีกูฟรีกูฟรีจัดเพื่อนยิงฟรี
โอ้ปืนกลหรือปืนแก๊ปเนี่ย <laughs> ยิงไม่โดน
same same แต่
<laughs> ครับ
AMD ร้อนกว่า usage เยอะกว่า Last of Us 2 Remaster ครับ Full HD พลังดิบ very high ครับ เอ้ยลองเฮ้ย same อุ้ยไปเอ้ย
นับ100นี่100แล้วโอเคเท่ากัน
same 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 ให้ same อันนี้ผมให้
เท่า
same แล้วกัน
กันเท่ากัน
เฮ้ยอะไร อันนี้ไม่ต้องมาเปิด frame จง frame gen หรอก
มันเยอะแล้วเนาะนะครับ
มันแรงอยู่แล้ว
2K 2K ครับ
ปรับ display แป๊บ
เฮ้ย
same ครับ
โอเค
AMD เอ้ย same เอ้ย
เท่ากันเท่ากัน
นี่เราถึงเวลาต้องมานั่งจับผิดขนาดนี้แล้วเหรอวะ
อย่างว่าแหละมันสักพักแล้วมันเก่าแล้วนะครับ นะแต่มันก็ยังสู้ไหวนะครับ
Cyberpunk 2077 จะเป็นยังไงครับ วิดีโอเป็น Full HD ครับ DLSS Transformer Balance Frame Gen 2X
2x
เปิดผ่านปรับสุด
เปิดผ่านปรับสุดโอเค 2x ก่อนนะ
เอ้ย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 
เอ้ย AMD นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
AMD เปล่าเอา Intel หรือเปล่า
เอาไม่รู้ same
เพราะว่ามันอยู่ที่สิ่งแวดล้อมด้วยเกมอะนะครับ
นิดๆหน่อยๆปล่อยผ่านแต่ว่าดูเหมือนกับว่า แม่แต่นี่ same ครับผมให้ same นะ
same ดีกว่า
Same ดีกว่าโอเค สมมติว่า Frame Gen 4X ก็น่าจะ same แหละถ้าอย่างนั้นนะ โอ้แรงจริงครับ
นี่ก็เน้นการ์ดแล้วนะครับ
ไปการ์ดแล้วAMD คงร้อนน้อยร้อนเยอะกว่าครับ
ก็เหมือนกับทุกเกมเนาะนะครับ
อุ้ยเหมือน AMD แรงอี same ว่ะ ผมให้ same
same จริงครับ
ไม่รู้ว่ะ แต่ความร้อนนี่ชัดเจนนะ
FiveM สุดท้ายแล้วกัน ก็ Full HD RTX 2 Very High เหมือนกันหมดนะครับ
เอาเรื่องอุณหภูมิก่อน
โอเค
AMD ร้อนกว่า
ครับ
usage น้อยกว่า frame rate ยังไงครับ กูไม่รู้
เนี่ยเห็นไหม ดูกันเอง <laughs> frame rate ตัวเลอร์
เฮ้ยเหมือน AMD เหมือน AMD แพ้เหรอ
130 147
อ้าวเฮีย Intel ชนะ
110 130
เอา
120
เอามึงเอา คือถามว่ามันน่าเล่นทั้งคู่มันไม่น่าเล่นทั้งคู่หรอกแต่นี่ test เป็นแนวทางการตัดสินใจเฉย
ครับ อ้าว
เอามึงเอา
เป็นเรื่องแล้ว ตัวบั๊กใหม่หรือเปล่านะ
ไอ้ไม่รู้
บั๊กใหม่หรือเปล่านะ
อ๋อไม่รู้นะอันนี้นะฉีกเหมือนกัน
130 110ครับ
ประมาณนี้จาก iHAVECPU เดี๋ยวขอพักเบรกก่อน bye bye สุดท้ายอย่างที่ผมบอกเรื่องโปรมีงานอะไรผมไม่เข้าใจไม่แน่ใจแต่เรื่องมืออาชีพไว้ใจใน iHAVECPU แล้วก็เรื่องประกอบคอมเรื่องจำนวนการประกอบด้วยความที่ ก็วันละ100 200อ่ะ ก็ทำทุกวันอ่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไว้ใจได้จาก iHAVECPU
ครับ
แล้วก็ ราคาก็ไม่ต่างอะไรกันตามนี้สวัสดีครับผมเจอกันสวัสดีครับ
ครับ